ประวัติคติธรรมและปฏิปทาพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เสนอ ตอนที่ 20 นางเทพธิดาถวายอาหารทิพย์ สันเลขธรรม10ประการ และยายกั้ง อุบาสิกาผู้มีญาณวิเศษ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้กล่าวถึงโอวาทธรรมของท่านพระอาจารย์มั่น เอาไว้ว่า เวลาท่านพระอาจารย์มั่นให้โอวาทท่านเตือนเสมอว่าอย่าได้นอนใจ การศึกษาอรรถธรรมทางด้านจิตใจนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก สำคัญที่ ผู้จะให้การอบรมศึกษาถูกต้องแม่นยำหรือไม่ เราก็เป็นห่วงหมู่เพื่อน การศึกษาทางด้านจิตใจนี้ไม่เหมือนทางด้านปริยัติ ต้องเอาของจริงมาพูดกัน เมื่อพูดสมาธิจิตของผู้เทศผู้แสดงผู้เป็นหัวหน้าต้องเป็นสมาธิมาแล้ว พูดถึงเรื่องปัญญาผู้อบรมสั่งสอนหมู่เพื่อนเป็นผู้นำหมู่เพื่อนก็เป็นปัญญามาแล้วทุกขั้น จนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้น ผู้แนะนำสั่งสอนเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงเสียทุกขั้นทุกภูมิแล้วจะเอาอะไรมาสงสัย จะเอาอะไรมาผิดพูดตรงไหนก็ถูกตรงนั้นตรงนั้น จึงเป็นที่ตายใจ สำหรับผู้มาอบรมศึกษานี่ผมก็แก่แล้วท่านทั้งหลายมาศึกษา ก็เอาให้จริงให้จังนะ การแนะนำสั่งสอนหรือแก้ไขดัดแปลงทางด้านจิตภาวนานี้เป็นของยากมาก ถ้าผู้ไม่รู้ไม่เข้าใจจริงๆจะสอนกันไม่ได้ ผู้ที่จะสอนสมถวิปัสสนา ต้องเป็นผู้เข้าใจสมถวิปัสสนามาเรียบร้อยแล้วไม่เหมือนปริยัติท่านย้ำแล้วย้ำเล่าอยู่อย่างนั้นละนี้คือโอวาทธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้เล่า ชีวประวัติของท่าน ในขณะออกเที่ยวธุดงค์อยู่ในป่าลึกเอาไว้ว่า คราวหนึ่ง เราเที่ยวธุดงค์ไปในป่าลึกอยู่เพียงรูปเดียว เร่งความเพียรภาวนาอดอาหารเป็นเวลาหลายวันร่างกายซูบซีดผอมเหลืองเรี่ยวแรงหดหายเหลือแต่ใจอันดวงเด่นเท่านั้นมีพลังมหาศาลอยู่ข้างใน แต่พลังกายข้างนอกก็เหนื่อยล้าเต็มทีแต่ทางด้านจิตใจข้างในหมุนเป็นอรรถเป็นธรรมเป็นธรรมจักรตลอดวันตลอดคืน ขณะที่เราเดินจงกรมอยู่นั้นมีนางเทพธิดาตนหนึ่งมานั่งกราบไหว้แสดงคารวธรรมเฝ้าอยู่โดยตลอดด้วยความเป็นห่วงเป็นใย นางได้บอกกับเราว่า นางเคยเป็นแม่ของเราในอดีตชาติเกี่ยวข้องกันมานานบัดนี้ได้มาเจอกันดีใจเป็นอย่างยิ่งเห็นเราสู้ผอมซีดเซียวก็อยากมาถวายอาหารอันเป็นทิพย์ขอให้เราเห็นแก่ความที่เคยเป็นแม่เป็นลูกโปรดเมตตารับภัตตาหารทิพย์ด้วยเถิด เราจึงได้บอกกับเขาว่าเวลานี้เป็นเวลาวิกาลโพธ พระรับภัตตาหารไม่ได้ พระคุณเจ้าอาหารนี้ไม่มีสี ไม่มีรสเป็นอาหารวิเศษไม่ต้องกินด้วยปากเพียงไหลไปตามร่างกายการไหลนั้นก็ไม่ต้องถูกเนื้อต้องตัวก็ถือว่าได้ดื่มด่ำรสของทิพย์แล้ว นางเทพธิดากล่าวสาธยาย แม้ถึงกระนั้นก็ตามพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเจตนานั่นแหละเป็นตัวกรรมคือการกระทำ แม้เป็นอาหารทิพย์ก็ไม่ถูกต้องตามพระธรรมวินัยถึงไม่มีใครเห็นเราก็รู้อยู่แก่ใจ ใจนี่แหละเป็นตัวพาสร้างเวรสร้างกรรมไม่ใช่อวัยวะอื่นใด เมื่อเราพูดจบลง จึงเดินจงกรมต่อไป ท่ามกลางความเงียบในไพรสน นางเทพธิดาก็นั่งเฝ้าอยู่อย่างนั้นไม่ยอมหายหน้าไปไหนเพ่งมองเราด้วยความห่วงใยและภูมิใจที่มีพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อความพ้นทุกข์แล้วนางจึงกล่าวต่อไปอีกว่า พระคุณเจ้าพรุ่งนี้เช้าฉันจะนำอาหารทิพย์มาถวายใหม่ พอรุ่งสางเช้าวันใหม่ นางเทพธิดาได้มานั่งอยู่หน้ากุฏิหลังน้อยมุงด้วยหญ้ากิริยานางแช่มช้อยงดงาม หาสตรีใดในโลกเหมือนหรือเพียงเทียบก็ไม่มี สตรีที่ว่าสวยที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับนางแล้วก็เหมือนลิงค่างเพียงตัวหนึ่งเท่านั้นน่าขำจริงๆโลกมนุษย์เอ๋ยเมื่อเราเห็นดังนั้นจึงกล่าวกับนางขึ้นว่า เทพธิดา การที่เธอมานั่งอยู่หน้ากุฏิของเราเพียงลำพังตั้งแต่เช้าเช่นนี้ ใครมาเห็นเข้าเดี๋ยวจะเข้าใจผิดเอาได้ว่าพระอยู่กับผู้หญิง2 ต่อ 2ข้อครหานินทาต่างๆอาจเกิดขึ้นได้ นางจึงตอบว่าท่านไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องเหล่านี้เลย ไม่มีใครจะสามารถเห็นฉันได้นอกจากท่านเท่านั้น นี่เป็นเทพเนรมิตเพื่อมาถวายอาหารทิพย์แก่ท่านได้ง่ายขึ้นเท่านั้น เราจึงบอกกับนางว่า ถวายก็ถวายมาสิ นางให้เรานั่งนิ่งๆอยู่ครู่หนึ่ง การถวายอาหารทิพย์ก็เป็นอันจบลง ร่างกายของเราพลันกระปรี้กระเปร่าเหมือนปลาขาดน้ำแล้วพลันได้น้ำเหมือนคนหิวกระหายมานานวันพลันมาเจอบ่อน้ำอันใสสะอาดร่างกายสดชื่นผิวพรรณที่ซีดเซียวกลับผุดผ่องหายเมื่อยหายหิวปฏิบัติสมาธิภาวนาต่อไปได้อีกหลายวันโดยไม่ต้องมีอาหารตกท้องอยู่เย็นสบายคลายความทุกข์กังวลเรื่องการอยู่การกิน หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้เล่าถึงวิธีปฏิบัติและหลักธรรม ซึ่งเป็นสันเลขธรรม10ประการเอาไว้ว่า พ่อแม่ครูอาจารย์มั่น ท่านถือหลักสันเลขธรรมเป็นเครื่องดำเนินขัดเกลาซักฟอกกิเลสอปิชตา ใครจะไปมักน้อยยิ่งกว่าพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นของเรา คิดดูตั้งแต่หนุ่มน้อยจนกระทั่งแก่เฒ่า ท่านมีสมบัติอะไรติดเนื้อติดองค์ท่านไม่ปรากฏเลยไปที่ไหนท่านไปอย่างง่ายดายมีเฉพาะบริขาร8เท่านั้น ไม่มีคำว่าพรุงพรัง มีสมบัตินั้นสมบัตินี้ไม่ปรากฏมีเท่าไรก็แจกจ่ายไปหมดไปหมดที่อยู่ก็เป็นกระต๊อบกระแทบอยู่อย่างนั้นไม่หรูหราอย่างกุฏิที่ท่านพักอยู่บ้านหนองผือนาในนี้ก็ว่ากุฏิพอประมาณ เรื่องที่ว่าอยู่ในที่วิเวกหรือวิเวกตาอสังสัคคณิกานี้ ก็ไม่เคยปรากฏว่าใครไปยุ่งท่านได้แม้แต่ประชาชนญาติโยมไปหาชั่วกาลชั่วเวลานี้ท่านยังไม่อยากจะต้อนรับด้วยซ้ำ กับพระกับเณรเหล่านี้เหมือนกัน ให้ไปภาวนามีแต่ไล่ให้ไปภาวนาอย่ามายุ่งกันในเวลาไม่ควรยุ่งเพราะฉะนั้นเวลาพระเณรขึ้นไปหาองค์ท่านจึงไปเพียงไม่กี่องค์ในเวลาหนึ่งหนึ่งซึ่งควรจะขึ้นไปหาท่านนี้ก็เรียกว่าอสังสัคคณิกาวิเวกตามีแต่ความสงัดทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนไม่มีอะไรมายุ่งมาเกี่ยววิริยารัมภา การแนะนำสั่งสอนเพื่อความภาคความเพียร นี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วไม่ได้พูดเรื่องอื่นนอกจากความเพียรองค์ท่านเองถึงเวลาท่านก็ลงเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาตามกำหนดกฎเกณฑ์ตามเวลาไม่เคลื่อนคลาดเลยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติหลุดพ้นใครเป็นผู้ทรงไว้ก็ท่านทั้งนั้นเป็นผู้ทรงไว้ นี้รวมแล้วก็เป็นสันเลขธรรม10ประการ เป็นแนวทางที่สมบูรณ์เต็มที่แล้วดังที่ท่านกล่าวว่าสมาธิปัญญาก็เป็นแต่ละข้อแต่ละข้อของสันเลขธรรม แล้วก็วิมุตติและวิมุตติญาณทัศนะ ก็เป็น10สุดยอดแห่งธรรมแล้ว หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้เล่าถึงอุบาสิกาผู้มีญาณวิเศษในขณะที่ท่านจำพรรษาที่วัดป่าบ้านหนองผือนาในเอาไว้อย่างน่าฟังว่า ในหมู่บ้านหนองผือซึ่งมีบ้าน70หลังคาเรือนนั้น มีอุบาสิกาแจนุ่งขาวห่มขาวคนหนึ่ง ที่สำคัญมากชื่อยายกั้ง อายุราว80ปีเป็นนักภาวนาที่ท่านพระอาจารย์มั่นเมตตาแจเป็นกรณีพิเศษ แจพยายามตะเกียกตะกายออกไปศึกษาธรรมกับท่านพระอาจารย์มั่นเสมอแจใช้ไม้เท้าเป็นเครื่องพยุงออกไปหาพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นกว่าจะถึงวัดต้องพักเหนื่อยระหว่างทางถึง 3-4 ครั้งทั้งเหนื่อยทั้งหอบน่าสงสารอย่างมากมาย บางทีพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นก็ทำท่าดุเอาบ้างว่าโยมโยมจะออกมาทำไมมันเหนื่อยไม่รู้หรือแม้แต่เด็กเขายังรู้จักเหนื่อยแต่โยมแก่จนป่านนี้จนอายุ 80-90 ปีแล้วทำไมไม่รู้จักเหนื่อยเมื่อยล้ามาให้ลำบากทำไม แจเรียนตอบท่านอย่างอาถรรพ์ตามนิสัยที่ตรงไปตรงมาของแจว่าก็มันอยากมามันก็มาสิ จากนั้น ท่านพระอาจารย์มั่นก็ถามเกี่ยวกับจิตภาวนาและอธิบายธรรมให้ฟัง นอกจากแจภาวนาดีมีหลักเกณฑ์ทางจิตแล้วแจยังมีประจิตวิชาคือสามารถรู้พื้นเพดีชั่วแห่งจิตของคนอื่นอีกด้วย และมีนิสัยชอบรู้สิ่งแปลกๆภายนอกด้วยเวลาแจมารับการอบรมกับท่านพระอาจารย์มั่นแจเล่าความรู้แปลกๆถวายท่านด้วยความอาถรรพ์มาก ท่านทั้งขบขันทั้งหัวเราะทั้งเมตตาว่ายายแจนี้อาถรรพ์จริงไม่กลัวใคร แม้พระเณรนั่งฟังอยู่เวลานั้นร่วมครึ่งร้อยแจพูดของแจอย่างสบายไม่สนใจว่าใครจะคิดอะไรที่น่าฟังมากก็ตอนที่แจทายใจท่านอย่างอาถรรพ์มากไม่กลัวท่านจะดุจะว่าอะไรบ้างเลย แจทายจิตของท่านพระอาจารย์มั่นว่าจิตหลวงพ่อพ้นไปนานแล้วฉันทราบจิตหลวงพ่อมานานแล้วจิตหลวงพ่อไม่มีใครเสมอทั้งในวัดนี้หรือที่อื่นๆจิตหลวงพ่อประเสริฐเลิศโลกแล้วหลวงพ่อจะภาวนาไปเพื่ออะไรอีกฉันดูจิตหลวงพ่อสว่างไสวครอบโลกไปหมดแล้วอะไรจะมาผ่านหลวงพ่อก็ทราบหมดไม่มีอะไรปิดบังจิตหลวงพ่อได้เลยแต่จิตฉันมันยังไม่ประเสริฐอย่างจิตหลวงพ่อจึงต้องออกมาเรียนถามเพื่อหลวงพ่อได้ชี้แจงทางเดินให้ถึงความประเสริฐอย่างหลวงพ่อบ้างดังนี้ ท่านพระอาจารย์มั่นตอบแจทั้งหัวเราะว่า ภาวนาไปจนตายไม่มีถอยใครถอยผู้นั้นไม่ใช่ศิษย์ของพระตถาคตเจ้าดังนี้ซึ่งเป็นอุบายสั่งสอนไปในตัว พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นกับยายกั้งสนทนากันเท่าที่ฟังดูแล้วรู้สึกว่าน่าฟังอย่างเพลินใจเพราะเป็นปัญหาที่รู้เห็นขึ้นจากการภาวนาล้วนๆเกี่ยวกับอริยสัจทางภายในบ้างเกี่ยวกับพวกเทพพรหมภายนอกบ้างทั้งภายในและภายนอกเมื่อยายแจกั้งเล่าถวายจบลง ถ้าท่านพระอาจารย์มั่นเห็นด้วยท่านก็ส่งเสริมเพื่อเป็นกำลังใจในการพิจารณาธรรมส่วนนั้นให้มากยิ่งขึ้นถ้าตอนใดที่ท่านไม่เห็นด้วยก็อธิบายวิธีแก้ไขและสั่งสอนให้ละวิธีนั้นไม่ให้ทำต่อไป ยายกั้งมาเล่าถวายถึงการล่วงรู้จิตของท่านและพระเณรในวัดรู้สึกน่าฟังมากพระเณรทั้งแสดงอาการหวาดหวาดบ้างแสดงอาการอยากฟังแกเล่าบ้าง แกเล่าว่า นับแต่จิตท่านพระอาจารย์ลงมาถึงพระถึงเณร ความสว่างไสว ลดหลั่นกันลงมาเป็นลำดับลำดาเหมือนดาวใหญ่กับหมู่ดาวดวงเล็กๆที่อยู่ด้วยกันฉะนั้น รู้สึกน่าดูและน่าชมเชยมากที่มองดูจิตพระเณรมีความสว่างไสวและสง่าผ่าเผย ไม่เป็นจิตที่อับเฉาเฝ้าทุกข์ที่กลุ่มรุมดวงใจ แม้เป็นจิตพระหนุ่มและสามเณรน้อยๆก็ยังน่าปีติยินดีและน่าเคารพนับถือตามภูมิของแต่ละองค์ที่อุตส่าห์พยายามชำระขัดเกลาได้ตามฐานะของตนของตน บางครั้งแกมาเล่าถวายท่านพระอาจารย์มั่นเรื่องที่แกขึ้นไปพรหมโลกว่า เห็นแต่พระจำนวนมากมายในพรหมโลกไม่เห็นมีฆราวาสสลับสับปนกันอยู่บ้างเลยทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ท่านพระอาจารย์มั่นท่านได้ตอบด้วยความเมตตาว่าเพราะที่พรหมโลกโดยมากมีแต่พระที่ท่านบำเพ็ญจิตสำเร็จธรรมขั้นอนาคามีผลแล้ว ส่วนฆราวาสมีจำนวนน้อยมากที่บำเพ็ญตนจนได้สำเร็จธรรมขั้นอนาคามีผล แล้วไปเกิดและอยู่ในพรหมโลกชั้นใดชั้นหนึ่ง ฉะนั้นโยมจึงเห็นแต่พระไม่เห็นฆราวาสสลับสับปนอยู่เลยอีกประการหนึ่งถ้าโยมสงสัยทำไมจึงไม่ถามท่านบ้างเสียเวลาขึ้นไปถึงแล้วมาถามอาตมาทำไม แกหัวเราะแล้วเรียนท่านว่า ลืมเรียนถามพระท่านเวลาลงมาแล้วจึงระลึกได้ก็มาเรียนถามท่านต่อไปถ้าไม่ลืมเวลาขึ้นไปอีกจึงจะเรียนถามพระท่าน แล้วแจจึงเรียนถามท่านต่อไปอีกว่าเมื่อคืนนี้ใครกันมองตรงไหนก็มีแต่หน้าเต็มไปหมดท่านก็ตอบด้วยความเมตตาอีกว่าอ๋อนั่นมันท้าวมหาพรหมเขามานมัสการเรา ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระได้ตอบปัญหายายกั้ง มีความหมายเป็นสองใน ในยะหนึ่งตอบตามความเป็นจริง ในยะที่สองตอบเป็นเชิงแก้ความสงสัยของยายกั้งที่ถาม ต่อมาท่านก็ห้ามไม่ให้แจออกมารู้สิ่งภายนอกมากไปเสียเวลาพิจารณาธรรมภายในซึ่งเป็นทางมรรคผลโดยตรงยายกั้งก็ปฏิบัติตามองค์ท่านสอน องค์ท่านก็ชมเชยยายกั้งให้พระทั้งหลายฟังเหมือนกันว่า ยายกั้งจะมีภูมิจิตภูมิธรรมสูงที่น่าอนุโมทนาพวกพระเรามีหลายองค์ที่ไม่อาจรู้ได้เหมือนยายกั้ง คงเป็นด้วยเหตุผลนี้กระมัง ที่ทำให้ท่านพระอาจารย์มั่นพักอยู่ที่วัดหนองผือนานกว่าที่อื่นๆคือวัดหนองผือเป็นศูนย์กลางของคณะปฏิบัติทั้งหลายทั้งที่เที่ยวอยู่ในที่ต่างๆแถบนั้นทั้งที่พักอยู่ตามสำนักต่างๆที่ไปมาหาสู่ท่านได้อย่างสะดวกสบายทั้งทำเลบำเพ็ญสมณธรรมก็มีมากหาเลือกได้ตามชอบใจ เพราะมีทั้งป่าธรรมดามีทั้งภูเขามีทั้งถ้ำซึ่งเหมาะแก่ผู้แสวงหาที่บำเพ็ญอยู่มาก พ่อแม่ครูอาจารย์มั่น พักอยู่วัดหนองผือ5 พรรษาเฉพาะองค์ท่านเองพักอยู่กับที่ไม่ค่อยได้ไปเที่ยววิเวกทางไหนเหมือนเมื่อก่อนเพราะอายุท่านราว75 ปีเข้าไปแล้ว สุขภาพก็นับวันทรุดลงเพียงพักอยู่เป็นร่มเงาของบรรดาศิษย์ที่กำลังแสวงหาธรรมได้อาศัยความร่มเย็นก็เป็นที่ภูมิใจแล้ว ท่านพระอาจารย์มั่นพักอยู่ที่นี่เหตุการณ์ต่างๆเกี่ยวกับภูตผีเทวดาไม่ค่อยมีมาก มีมาหาท่านก็เป็นบางสมัยไม่ค่อยมีบ่อยนักเหมือนท่านพักอยู่ทางจังหวัดเชียงใหม่แต่ท่านทำประโยชน์แก่พระเณรประชาชนได้มากกว่าที่อื่นๆในเขตจังหวัดสกลนคร ที่วัดหนองผือโดยมากเป็นป่าดงพงลึกไข้ป่าชุกชุมมากพระเณรไปกราบเยี่ยมท่านท่านต้องสั่งให้รีบออกถ้าจวนเข้าหน้าฝนถ้าหน้าแล้งก็อยู่ได้นานหน่อยผู้ป่วยต้องใช้ความอดทนเพราะยาแก้ไม่มีใช้กันเลยในวัดนั้นเนื่องจากหายากมากไม่เหมือนสมัยปัจจุบันนี้